รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัท ที พี ไอ จำกัดมหาชน บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน เครื่องกรองน้ำ มาซูม่า ธนาคารออมสิน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับนำทุกท่านเข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาผมเต้สุปจรกลิ่นสุวรรณครับคำว่าบุญนั้นเป็นสิ่งที่ชาวพุทธเรานั้นเข้าใจอย่างถ่องแท้นะครับว่าเป็นสิ่งที่เราจะต้องทำเร่งทำเร่งสะสมเพื่อตามความเชื่อของหลักพุทธแล้วเป็นประโยชน์กับเราทั้งในชาตินี้และชาติต่อๆไปครับแต่บุญนั้นมีทั้งหมดสิบประเภทด้วยกันดังคำสอนที่ว่าด้วยเรื่องของบุญกิริยาวัตถุสิบครับในสิบข้อนี้มีอะไรบ้างแค่ไหนถึงเรียกว่าบุญบุญเราไปหาคำตอบพร้อมกันครับ คุณผู้ชมครับย้อนกลับไปปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ครับในปีนั้นครับในหลวงรัชกาลที่เก้าทรงเป็นเจ้าภาพในการอุปสมบทพระเจ็ดรูปด้วยกันนะครับในฐานะนาคหลวงก็คือเป็นสามเณรที่เรียนถึงเรียนธรรมเก้าประโยคด้วยกันนะครับและหนึ่งในเจ็ดรูปนั้นตอนนี้ก็อยู่กับเราครับมาเป็นพระวิทยากรในรายการนะครับขอต้อนรับพระอาจารย์การสุยานิกโพธิ
สาธุสาธุเจริญพรคุณเตสาธุ
นมัสการพระคุณเจ้าครับ เอาจริงเราคลาดกันนิดเดียวเพราะว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ที่ผมมาบวชที่วัดสะเกษแล้วตอนนั้นพระคุณเจ้าไม่อยู่แล้วก็แล้วก็แบบเอาแล้วแต่ได้ชื่อเสียงว่าโอ้เป็นเป็นนาคหลวง
อ่า สาธุ อ่า เจริญพรสาธุ
นะฮะที่แบบใครๆก็พูดถึงนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะถามเรื่องง่ายๆสำหรับพระแต่อาจจะเข้าใจยากสำหรับโยมอย่างเช่นเรื่องของบุญเนี่ยครับ
สาธุเจริญพร เจริญพร
บุญคืออะไรพระคุณเจ้า
เอ่อถ้าตอบ โดยอาศัยพระดำรัสของพระพุทธเจ้านะ
ครับ
ก็จะมีคำคำหนึ่งที่ก็ค่อนข้างจะฟังแล้วคุ้นหู
ครับ
พระพุทธเจ้าตรัสว่า เธอทั้งหลายอย่ากลัวบุญเลย
ครับ
คำว่าบุญเนี่ยเป็นชื่อของความสุข
อืม
ก็แปลว่าถ้าเราถือเอาพระดำรัสของพระพุทธเจ้าตอนนี้
ครับ
ก็ชัดเจนว่าบุญคืออะไรบุญก็คือความสุข
บุญคือความสุข
บุญคือความสุขนะซึ่งก็น่าจะตรงข้ามกับบาป
อืม
อ่าก็ง่ายๆเลยบุญคือความสุขบาปคือความทุกข์เจริญพร
ครับ ทีนี้หลายๆคนก็บอกว่าความสุขของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกัน
เจริญพร
ในขณะที่ความทุกข์ของแต่ละคนเนี่ยที่สัมผัสพร้อมๆกันก็ให้ค่าหรือประเมินได้ไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นถ้าในหลักการนี้บุญของแต่ละคนจะไม่เหมือนกันและบาปแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันไหมฮะในเมื่อมันสร้างสุขและทุกข์ที่ต่างกัน
เจริญพรก็ถ้าว่าอย่างเป็นกลางโดยอาศัยหลักธรรมในทางพุทธศาสนาเนี่ย
ครับ
คือไอ้ความสุขที่พระพุทธเจ้าท่านทรงอธิบายเนี่ย มันวางอยู่บนพื้นฐานของกรรมที่เรียกว่าเป็นกรรมดีหรือกุศลกรรมเจริญพรทีนี้พอเป็นกุศลกรรมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องบุญเนี่ย
ครับ ครับ
พระพุทธเจ้าท่านก็ทรงอธิบาย ว่า วิธีการทำบุญเนี่ยมันมีอยู่สิบอย่างด้วยกัน
อา ครับ
ก็เรียกว่าบุญกิริยาวัตถุ
สิบ
สิบเจริญพร
ครับ มีอะไรบ้างครับ
ก็ เอาทุกเอาทุกอันเลยนะ
เอาอย่างละหน่อยก็ได้ครับคุณจะเวลามีน้อยใช้สอยประหยัด
เอาอย่างนี้เจริญพรถ้าโดยสรุปเนี่ย
ครับ
ตัวการทำบุญเนี่ยที่พูดแล้วคนทั่วไปเข้าใจ ก็จะมีอยู่สาม สามข้อที่คนทั่วไปเนี่ยพอฟังแล้วก็เก็ตทันทีแหละก็คือทาน
ครับ ครับ
การให้ศีลการรักษาศีลแล้วก็ภาวนา
ครับ
การอบรมใจทีนี้ถ้าพูดถึงอีกเจ็ดข้อเนี่ย ก็น่าสนใจเพราะว่า คือคนทั่วไปก็ไม่ค่อยรู้หรอกว่าไอ้เจ็ดข้อที่เหลือเนี่ยมันมันเป็นบุญ
ครับ อืม
มันเป็นสาเหตุมันเป็นต้นทางความสุขยกตัวอย่างเช่น บุญกิริยาวัตถุข้อที่สี่เนี่ย
ครับ
อปจายนะใหม่ถ้าเป็นภาษาบาลีก็ฟังแล้วก็จะจะงงๆหน่อยว่ามันคืออะไรแต่พอแปลเป็นภาษาไทย
ฮะ
การรู้จักแสดงความอ่อนน้อมต่อบุคคลที่เราควรจะแสดงความอ่อนน้อมเป็นบุญ
อืม ครับ
ยกตัวอย่างเช่นคุณพ่อคุณแม่
ครับ
ซึ่งถ้าเป็นสมัยก่อนเนี่ยเราก็ชัดเจนเนาะ ว่าลูกเนี่ยเอาอย่างในยุคเราๆนะ
ครับ
<laughs> ว่าก่อนจะออกจากบ้านเนี่ยไปโรงเรียนลูกต้องสวัสดีพ่อแม่
ครับ
พอมาถึงโรงเรียนเวลาเจอหน้าคุณครูก็ต้อง
ครับ
สวัสดีคุณครู
ครับ
การแสดงอาการ ลักษณะนี้กิริยาไม่ว่าจะเป็นโดยกิริยาทางร่างกายก็ดี คำพูดก็ดีเนี่ย เนี่ยแหละคือการแสดงความอ่อนน้อม
อืม อ่อนน้อม
ต่อพ่อแม่ครูบาอาจารย์และบุคคล ที่เราพิจารณาแล้วเห็นว่า เขาเป็นผู้มีคุณความดี
โอเค
อ่าเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าอปจายนะใหม่
ครับ
ก็เป็นบุญ
ครับ
ข้อห้า ตัวไวยาวัจจะไวยาวัจจะใหม่ หรือบางทีท่านก็ใช้คำว่าไวยาวัจจกรณใหม่คือบุญที่เกิดขึ้นจากการขวนขวายช่วยเหลือ
อืม
ยกตัวอย่างเช่นว่าเราเดินไปเห็นคนซึ่งเขาไม่รู้ทาง
ครับ
เดินกำลังหันซ้ายหันขวาเนาะงงๆอยู่เปิด
ครับ
Google ก็ยังงงอยู่ เห็นเนี่ยเอ่อมันเกิดความรู้สึกว่าเออมันควรจะต้องช่วยเขาก็เดินเข้าไปถามว่าไปทางไหนครับ
ครับ ครับ
หลงทางหรือเปล่าหรือต้องการไปทางไหน เขาบอกมาเรารู้ว่าเออที่ที่เขาจะไปมันคือที่ไหนเรารู้ว่ามันจะต้องเดินไปยังไงก็บอกเขา
เราก็เลยชี้ไปอีกทางหนึ่ง
เออไออย่างนั้นก็จะเป็นอีกบาปแล้วเป็นบาปแล้ว <laughs> นะ
<laughs> เป็นมา ครับชี้ไปทางที่ถูกต้องอ่า
ชี้ชี้ไปทางที่ถูกต้องคือถ้าชี้ไปอีกทางหนึ่งโดยตั้งใจที่ว่าแหม
ครับ
<laughs> ต้องจัดซะหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันก็จะเป็นอีกเรื่องนึงเป็นบาปไป
ครับ
การทำอย่างเงี้ยแค่เนี้ยหรือไม่กระทั่งเดินไปตอนเช้าก่อนไปทำงานเดินไปเห็น
อืม
ไม้เสียบลูกชิ้น
ครับ
อ่ามันมันทิ้งอยู่บนพื้นเอ๊ะช่วงนี้พระออกบิณฑบาต เราปล่อยทิ้งไปอย่างนั้นมันก็จะรู้สึกตะขิดตะขวงก็ จับมันหยิบไอ้ตัวไม้เสียบลูกชิ้นมาให้มันไปอยู่ในที่ที่มันไม่เป็นอันตรายต่อใคร
ครับๆอ
นี่ก็ไวยาวัจจกรณมัยื นะ
ม
หลังจากนั้นก็จะมีนอกจากนี้ก็จะมีเรื่องของการแสดงธรรม
ครับ
แสดงธรรม คำว่าแสดงธรรมเนี่ยพูดไปแล้วก็อาจจะรู้สึกเหมือนกับว่า เอ๊ะต้องเป็นพระหรือเปล่า
ครับ
หรือต้องเป็นคนทั่วไปที่เขามีความรู้ความจริงไม่ใช่ ประสบการณ์ในชีวิตของเราที่เห็นว่าแนะนำ คนที่เขา มีความรู้สึกว่าเขาต้องการคำแนะนำจากเราเนี่ยบอกเขาว่าสิ่งนี้นะมันควรทำไม่ควรทำอะไรยังไง
อืม
โดยความปรารถนาดี
ครับ
ก็เป็นจัดเป็นการแสดงธรรมเหมือนกัน
อ๋อ
ในขณะเดียวกัน การฟังธรรม คือนำตนเข้าไป ใกล้ท่านที่เป็น บัณฑิต
ครับ
คือมีความรู้ รู้ถูกรู้ผิดพูดภาษาชาวบ้านก็รู้ดีรู้ชั่ว
ครับ
แล้วก็ ถามข้อสงสัย อย่างเช่นไปถามบางทีก็จะเป็นปัญหายากหน่อยไปถามว่าบุญมีจริงไหมบาปมีจริงไหมอะไรอย่างเงี้ย
อา
แล้วก็ได้ท่านผู้ที่มีความรู้เนี่ยอธิบายให้จนกระทั่งว่าเราเนี่ย เห็นจริงตามนั้น
ครับ
มันก็เกิดเป็นบุญอันนี้เรียกว่าธรรมสวนมัย คือบุญที่เกิดจากการฟังธรรม ทีนี้พอข้อสุดท้ายเนี่ย
ครับ โอ้นี่สิบ
ข้อที่สิบสิบแล้ว
สิบ แล้วเหรอครับเนี่ย โอ้โฮ ไปไวจัง เออครับ
นะเพราะว่าเวลามีน้อยใช้สอยยังประหยัดนะ
ใช่ครับ <laughs>
<laughs> ข้อสิบคือทิฏฐุชุกรรม
ครับ
ฟังก็ไม่คุ้นหูเลยแต่ถ้าบอกว่าสัมมาทิฏฐิ
อา
เราก็จะ เข้าใจขึ้นมาทันทีในระดับหนึ่งนะว่า
ครับ
สัมมาทิฏฐิเนี่ยเป็นคำที่คุ้นหู ทิฏฐุชุกรรมก็คือแปลตามศัพท์ก็แปลว่าการทำความเห็น
ครับ
ให้ตรงตรงต่ออะไรตรงต่อความเป็นจริงตามธรรมชาติ
อืม
คือถ้าพูดถึงสัมมาทิฏฐิหรือทิฏฐุชุกรรมเนี่ย ใน แนวทางที่พระเจ้าท่านสอนไว้ไม่ใช่เรื่องสลับซับซ้อนอะไรนะ
ครับ
รู้ว่าอะไรเป็นบุญ
อะฮะ
อะไรเป็นบาป
ครับ
รู้ว่าบุญและบาปนั้นมันมีผล
อืม
มันต้องส่งผล ซึ่งมันเป็นความเป็นจริงของธรรมชาติ
ครับ
และ เราไม่ใช่ว่าตายจากโลกนี้แล้วแล้วมันหายไป ตราบใดที่ยังไม่เป็นพระอรหันต์ ตัวกรรมที่ทำมันก็จะส่งผล
อืม
ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเพราะฉะนั้นเมื่อรู้ว่าจะต้องต้องต้องไปต่อก็ควรจะต้องทำสิ่งที่เป็นบุญแล้วก็พยายามลด สิ่งที่มันเป็นบาปลงเพื่อตัวเราเอง
เพื่อตัวเราเอง
เพื่อตัวเราเองไม่ใช่เพื่อคนอื่นนะเพื่อตัวเราเอง
ครับ
และทีนี้การที่เราจะ เกิดความเชื่อมั่น ในสิ่งที่พระเจ้าท่านสอนจนกระทั่งมันเกิดเป็นสมาธิิขึ้นในตัวจริงๆทำให้เกิดหิริ
ครับ
และโอตตัปปะขึ้นได้เนี่ยมันก็ต้องอาศัยการศึกษาซึ่ง
อืม
ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้มันเป็นเรื่องของปัญญา
ครับ
ซึ่งถ้าปัญญาลักษณะนี้ที่เป็นสมาธิิเกิดแล้วมันจะพาตัวรอด
อืม
นะเพราะฉะนั้น บุญกิริยาวัตถุสิบประการเนี่ยท่านถึงว่าตัวทิฏฐุชุกรรมทิฏฐุชุกรรมเนี่ยหรือสัมมาทิฏฐิเนี่ยมันอยู่ในบุญกิริยาวัตถุทุกข้อ
อา มันมันครอบอีกที
อ่า มันครอบอยู่เพราะว่าเราจะทำทาน
ครับ
พระเจ้าบอกว่า วิจยะทานัง สุขตปสัตถัง พระพุทธเจ้าทั้งปวงเนี่ยสรรเสริญการพิจารณาเสียก่อน
ครับ
แล้วให้ทานเนี่ย
อืม
คือถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าไอ้วิจยะหรือการพิจารณาเสียก่อนแล้วให้ทานมันคืออะไรมันก็จะบางทีก็ คลาดเคลื่อน ไปจากการให้ทานซึ่ง ให้ไปแล้ว
อืม
มันเป็นกุศล
ครับ
บางทีให้ไปแล้วมันอาจจะเป็นแค่บุญอ่ะมันไปไม่ถึงกุศล
อืม
คือกุศลมันจะเกิดได้มันต้องมีความเข้าใจ
ครับ
เนี่ยเจริญพรเพราะฉะนั้นก็เนี่ยบุญกิริยาวัตถุมันจึงเป็นเป็น
อ๋อ
หลักธรรมที่พระพุทธเจ้าท่านทรงอธิบายให้เห็นว่าเราทำความดีได้อย่างไรบ้าง
อืมโอ้
เจริญพร
แล้วอย่างงี้ต้อง คนเราเนี่ยเกิดมาต้องตั้งใจที่จะต้องมี checklist รายวันเลยว่าวันนี้ เอ๊ะ ครบ สิบ ข้อหรือยังนะ อะไรอย่างเงี้ย ต้องต้องขนาดนั้นไหม
เจริญพร
หรือว่าให้ความสำคัญกับข้อใดข้อหนึ่งบางข้อเป็นพิเศษก็พอ
คืออย่างนี้เจริญพรถ้าพูดถึงเรื่องของความครอบคลุมเนี่ย เพียงแต่ว่าเรา ตั้งใจเบื้องต้นเนี่ยตั้งใจรักษาศีลให้ดี
ครับ
ศีลคนทั่วไปก็มีห้าข้อเนาะ
ครับ
ไม่จำเป็นถ้าพูดว่าไม่จำเป็นก็ดูกระไรกระไรอยู่แต่ว่าก็พูดได้ว่าตั้งใจให้ได้สักสองสามข้อในแต่ละวันเนี่ย
อืม
ดีเยอะแล้ว
ครับ
เพราะว่าบางคนนี่ก็โดยวิถีชีวิตโดยการทำงาน จะไป present project สัก project หนึ่งพูดความจริงหมดมันก็ลำบาก
ในทางปฏิบัติครับ
<laughs> ในทางปฏิบัติมันก็ลำบากก็เลือกเอา วิธีการที่มันจะจะไม่ทำให้อีกฝั่งหนึ่งเสียประโยชน์
ครับ
เพราะถ้าอีกฝั่งหนึ่งเสียประโยชน์เพราะการที่เราพูดคลาดเคลื่อนไปจากความจริงเขาเสียประโยชน์
ครับ
มุสาวาทศีลข้อที่สี่มันขาด
อืม
เราก็ระมัดระวังว่าเออมันก็จะต้องมีวิธีการ อะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็น่าน่าสนใจอยู่ที่ว่าถ้าเราพูดคลาดเคลื่อนไปจากความจริงเพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง
ครับ ครับ
ยกตัวอย่างเช่นว่าสิ้นเดือนมาเงินเดือนออกเพื่อนมาแล้วยืม
อา
จะบอกเขาว่าไม่มีไอ้เราก็ตั้งใจรักษาศีลข้อนี้อยู่ก็บอกว่าไม่สะดวก
อา
อ่ามันก็มีทางออก
ครับ ๆ ๆ
อ่าจะไปบอกเขาไม่มีเพื่อนมันก็ไม่เชื่ออีกอ่าก็ต้องหาวิธีการที่จะ
ครับ
ปกป้องผลประโยชน์ตัวเองไอ้อย่างเงี้ยพระพุทธเจ้าท่านตรัสบอกศีลไม่ขาดอ่ะ
อา
นะเจริญพร
ครับที่เต้เคยได้ยินเนี่ย พระพุทธเจ้ามันจะมีกายกรรม วจีกรรม มโนกรรมแต่คราวนี้บุญกิริยาวัตถุสิบกิริยามันคือการต้องทำเนาะคำถามคือถ้าเราเพียงแค่คิดดี
ฮะ การกระทำใช่
แค่นี้อยู่ในหมวดของบุญกิริยาวัตถุสิบไหมครับ หรือว่าต้องลงมือทำ
เอ่อพอคิดดี คือ ในสมัยพุทธกาลเนี่ยมีเรื่องลักษณะนี้ที่ที่เกิดเป็นปัญหาขึ้นนะแล้วก็พระพุทธเจ้าท่านก็สอน
ครับ
ทั้งหลายทั้งหลายทั้งปวงมนุษย์เนี่ยมันเกิดขึ้นจากใจนะ
ครับ
ตัวมโนกรรมเนี่ย
อืม
มันเป็นตัวเบื้องต้นมันเป็นต้นทาง ถ้าใจไม่ดีซะแล้วก็ มันก็จะพลอยพลาให้คำพูด มันก็ไม่ดีไปด้วย
ครับ
การกระทำมันก็ไม่ดีไปด้วยคลาดเคลื่อนไปจากทำนองคลองธรรมทีนี้ ถ้าเราสามารถที่จะนำเอาทิฏฐุชุกรรมที่พูดถึงเมื่อกี้เนี่ยมาพอกพูนในใจไว้อยู่เสมอๆมันก็จะเห็นประโยชน์
ครับ
แล้วก็เห็นข้อเสียของการความคิดที่ มันเป็นโทษเป็นภัยต่อตัวเองบ้างต่อคนอื่นบ้างว่าเออไอ้คิดอย่างเงี้ยมันไม่ควรคิดอย่างเช่นปัจจุบันเนี้ย
อืม ครับ
เด็กส่วนใหญ่วันก่อนที่เพิ่งคุยกับอาจารย์ในที่ประชุมอธิการบดีที่เขามาทำบุญ
ครับ
อาจารย์ก็บอกว่าเดี๋ยวนี้ เข้าไปในคลาส ไม่ใช่ว่าเด็กลุกขึ้นแล้วสวัสดีครับอาจารย์ ถ้าอาจารย์เนี่ยไม่เริ่มต้นก่อนว่าสวัสดีนะนักศึกษาเขาก็จะเฉย
อืม
เกิดขึ้นจากอะไรก็ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นจากความเข้าใจที่มันบางทีมันคลาดเคลื่อนไป
อืม
คลาดเคลื่อนไปเพราะอะไรก็เราจริงๆเราเราทั้งหลายก็รู้กันอยู่ว่ามันคลาดเคลื่อนไปเพราะอะไรเนาะ ทีนี้ไอ้การที่จะทำให้การกระทำ
ครับ
หรือคำพูดที่มันถูกต้องถูกต้องตามทำนองคลองธรรมมันเกิดขึ้นได้มันต้องใจก่อน
อืมๆ อืม ครับ
ถ้าใจ น้อมไปอยู่หรือมีความเข้าใจในตัวอปจายนะใหม่ที่พูดถึงเมื่อสักครู่นี้
ครับ
ในบุญกิริยาวัตถุว่าไอ้การที่เราอ่อนน้อมหรือแสดงความอ่อนน้อมให้เกียรติ ครูบาอาจารย์คุณพ่อคุณแม่นี่โอ้มันเป็นเรื่องดี
ครับ
มันเป็นเรื่องดีแล้วเห็นจริงว่ามันเป็นเรื่องดีจริงๆหลายท่านที่ทำงานกันอยู่ในปัจจุบันนี้ที่พอจะขึ้นไปอยู่ในตำแหน่งอาวุโสก็จะเห็น ทิศทางของเด็กที่เข้ามาทำงานใหม่ไปในลักษณะเดียวกันเลยคือ เรื่องความอ่อนน้อมเนี่ยแทบจะหาไม่ได้แล้ว
ครับ
แล้วก็ไปพูดก็ไม่ได้เลยนะ
อา
<laughs> พูดแล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องสิทธิ
อืม
พูดแล้วมันกลายเป็นเรื่องสิทธิก็ย้อนกลับมาว่าใจเนี่ยมันเป็นของสำคัญ
ครับ
ถ้าคิดดีได้แล้วเนี่ยคิดดีและคิดถูกได้ใช่แล้วอย่างอื่นมันตามมาเอง
ครับ
แต่ก็ไม่ได้หมายเพราะว่าคิดแต่ว่าเอาเราขอไปเราคิดดีอย่างเดียวพอแล้วมันไม่ใช่นะ
ต้องทำ
มันต้องนำออกมาไม่งั้นก็จะไม่มีเรื่องกตัญญูกตเวทิตา
อืม ครับ
คือเรารู้ว่าคนนี้ดีกับเรา ไม่ใช่ว่ารู้เฉยๆแล้วก็เก็บไว้ข้างในมันต้องทำให้ปรากฏ
อืม
ต้องทำให้ปรากฏออกมาว่า <coughs> เราเนี่ย ซาบซึ้งและเห็น
ครับ
ว่าความดีที่เขาทำกับเราเนี่ยมันดีจริงๆนะเพราะฉะนั้นก็หมายความว่าคิดอย่างเดียวมันไม่พอหรอก
อื ม ไม่ได้
แต่มันเริ่ม มันเริ่มที่ใจ
ครับ
เจริญพร
เป็น มันเป็นจุดประกายที่สามารถต่อยอดไปถึงสิ่งดี
ใช่
ๆ ที่ตามมาจากการ
ใช่ใช่
กระทำหรือการพูดนะแต่สำคัญคือแค่อยู่ในหัวอยู่ในใจเนี่ยไม่พอนะครับ
ใช่เจริญพร ไม่พอ
โอ้
อย่างที่เขาบอกว่า คนบางคนปากร้ายใจดี
ครับ
พอไหมมันไม่พอหรอกเจริญพร
อืม
เอ่อมาถึงก็ด่าก่อนเลยว่าแต่ว่า แต่ว่าก็ทำประโยชน์ให้เนี่ย มันได้ไม่เต็มส่วนอะ
ครับ
แล้วก็เราก็ควรจะต้องทำให้มันได้หลายๆส่วนไปด้วยเพราะฉะนั้นก็ถ้าปรับได้ว่า ปากกับใจตรงกันแต่ว่าไอ้คำว่าตรงเดี๋ยวที่นี้ก็ประคับประคองเอาธรรมะเข้ามาประคับประคอง เพราะว่าคนที่เราติดต่อด้วยพูดคุยด้วยก็ไม่ใช่ว่าเขาจิตใจเขาจะเข้มแข็งตลอด
ครับ
ถูกกระทบบางทีมันก็ก็เสียกำลังใจเพราะฉะนั้นถ้าพูดดีด้วย
อ๋อ ครับ
ทำดีด้วยได้โรมันก็ดีแหละเนาะสาธุ
ครับ นะฮะ ก็หวังว่าคุณผู้ชมจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะฮะ อาจจะถ่องแท้เลยเนี่ยหรือไม่เนี่ยนะฮะ อาจจะไม่แน่ใจ แต่ว่าถ้าอยาก รู้มากกว่านี้เรียนรู้มากกว่านี้เนี่ยมันก็มีสื่อธรรมะเยอะแยะมากมายรวมถึงนะฮะมาหาท่านพระอาจารย์การที่วัดสะเกษได้นะฮะเพื่อที่จะใครสนใจอยากมาพูดคุยมากขึ้นกว่านี้
ได้สาธุ ได้ได้ ได้สาธุสาธุ
นะครับยังไงก็ต้องกราบขอบคุณพระคุณเจ้าเป็นอย่างสูงครับ
อนุโมทนาสาธุคุณเตสาธุ
มนุษย์ต้องเรียนรู้ตลอดชีวิต โดยปิยโสพล wat praram9 กาญจนาภิเษก การเกิดคือโอกาสแห่งการเรียนรู้ สวรรค์ให้เรามาเกิด เพื่อให้เรามีโอกาสเรียนรู้ และพัฒนาตนเองให้มากขึ้น คนที่มีโอกาสดี สติปัญญาดี สิ่งแวดล้อม สวรรค์ประทานพรให้แล้ว แต่เกียจคร้าน ไม่ยอมเรียนรู้อะไร ชีวิตเขาย่อมจะสูญเปล่า ต่อให้เขามีชีวิตยืนยาว ก็ไม่มีความหมายอะไรต่อโลก เราเรียนรู้เพื่ออะไร คำตอบธรรมดาคือ เรียนรู้เพื่อสร้างชีวิต ชีวิตประกอบด้วยอะไร ประกอบด้วยเศรษฐกิจและจิตใจ เศรษฐกิจและจิตใจเป็นเงื่อนไขสำคัญของการเรียนรู้ บางคนเศรษฐกิจดีแล้ว จิตใจกลับเศร้าหมอง บางคนจิตใจเบิกบานได้ แม้ในคราวเศรษฐกิจย่ำแย่ สิ่งเหล่านี้ขึ้นอยู่กับการฝึกฝน อบรมตนเองแต่เยาว์วัย โพต้นใหญ่เริ่มจากโพเมล็ดเล็กๆเท่าเมล็ดงา น้ำทะเลอันกว้างใหญ่ไพศาล เกิดจากแม่น้ำแต่ละสายไหลลงรวมกัน การเปลี่ยนแปลงโลกให้เปลี่ยนแปลงที่คน เปลี่ยนแปลงคนให้ปรับเปลี่ยนที่ความคิด จะเปลี่ยนแปลงความคิดได้ ต้องมีความสงบเย็นภายใน เพราะใจที่สงบเย็นมีพลังปรมาณูของจิต โลกดีเกิดจากลูกดี ลูกดีเกิดจากพ่อแม่ดี พ่อแม่ดีเกิดจากสิ่งแวดล้อมดี สิ่งแวดล้อมดีเกิดจากเรียนรู้ถูกผิด แล้วเลื่อนสรรร่วมกัน อะไรดีช่วยกันรักษาไว้ พัฒนาให้ยั่งยืน อะไรไม่ดี ช่วยกันแก้ไข ไม่เอาเป็นแบบอย่าง การเรียนรู้จึงเป็นการศึกษาที่สำคัญของชีวิต เราต้องเรียนรู้ซึ่งกันและกันตลอดเวลาเราต้องพัฒนาตัวเองตลอดชีวิต สังคมมนุษย์ต่างกันสิ้นเชิงจากสังคมของสัตว์เดรัจฉาน ผลแห่งการเรียนรู้ซึ่งกันและกัน อันยาวนานของมนุษย์นี่เอง ได้ทำให้เกิดหลักคำสอนทางศาสนา ปรัชญาชีวิต ความเชื่อ ศิลปะ วัฒนธรรม ประเพณี วิถีชีวิต ชุมชน เผ่าพันธุ์ เชื้อชาติ ความเป็นกลุ่มก้อน สมัครสมานสามัคคีในสังคมนั้นๆ ฉะนั้น ครอบครัวจึงเป็นจุดพลังปรมาณูของสังคมใหญ่ เปรียบเสมือนเม็ดโพเล็กๆ แต่เมื่อรดน้ำพรวนดินให้ดี ก็จะเจริญงอกงาม เป็นต้นโพต้นใหญ่ ให้ร่มเงาร่มเย็น ความรู้ทำให้มีวิชาดำรงชีพ จิตสำนึกและอุดมการณ์ทำให้เกิดวิชาดำรงชาติ ความรู้วิชาการเปรียบเสมือนรากฝอยที่ช่วยหาอาหารมาเลี้ยงลำต้น เหมือนคนทำงานเลี้ยงชีวิต หากความรู้ความสามารถดีก็เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย แต่วิชาดำรงชาติเผ่าพันธุ์ ดำรงชีพ เปรียบเสมือนรากแก้วของต้นไม้ ต้องอาศัยการอบรมจากครอบครัว ต่อมาคือวิชาเสียสละเพื่อส่วนรวม การเสียสละเพื่อส่วนรวม คือการคืนกำไรให้แผ่นดิน คือการคืนภาษีแก่แผ่นดิน ที่เราอยู่อาศัย ทำมาหากิน จนกระทั่งเราและลูกหลานของเราอยู่ดีมีสุข เจริญรุ่งเรือง ร่ำรวย เราเรียกวิชานี้ว่า วิชาดำรงชาติ คือช่วยกันรักษาชาติ บ้านเมือง ไว้ให้ลูกหลาน ได้อยู่ต่อไปในภายภาคหน้า นี่เป็นอุดมการณ์ที่ทุกคนบนแผ่นดิน จะต้องคิดคำนึงอย่างมาก ข้าพเจ้าเชื่อมั่นว่า พลังแห่งการเรียนรู้ การฝึกอบรมเยาวชนของชาติ ที่เราเรียกว่า การศึกษา เป็นสิ่งเดียวที่จะดำรงรักษาประเทศชาติ และเผ่าพันธุ์ของเราไว้ได้สนับสนุนโดย นครชัยแอร์ บริษัทรุ่งแสงแบตเตอรี่จำกัด
กระจ่างชัดกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับบุญกิริยาวัตถุสิบนะครับทีนี้ก็ได้เวลาธรรมะชิวๆแล้วครับ
เจริญสุขท่านสาธุชนทั้งหลาย ขณะนี้อาตมาภาพอยู่ใน แคลร์ฮอลล์มหาวิทยาลัยเคมบริดจ์ มีคำถาม ว่าทำไมพระจึงไม่ฉันอาหารมื้อเย็น ก็มีคำตอบง่ายๆว่าพระมีวิถีชีวิต ดำรงชีวิตอยู่ด้วยการอาศัยผู้อื่น ฉะนั้นการอาศัยผู้อื่นไม่ว่าจะเป็นข้าวปลาอาหารที่อยู่ที่อาศัยจะต้องทำตนให้เป็นคนเลี้ยงง่าย ถ้าเราจะกินสามมื้อฉันสามมื้อเหมือนกับญาติโยมเนี่ยจะเป็นภาระของโยมมาก เพราะ พระไม่ได้รับอนุญาตให้ปรุงอาหารเอง ให้แสวงหาอาหารเอง ไม่ใช่มีเงินไปจับจ่ายข้าวของมาปรุงอาหาร ทำต้มยำ ทำลาบ ทำอะไรต่างๆด้วยตัวเองไม่ได้ ถ้าทำอย่างนี้ได้เนี่ย พระก็จะไม่เหมือนมีลักษณะพิเศษ ก็จะไม่แตกต่างอะไรจากชาวบ้าน เพราะฉะนั้นศีลของพระข้อที่แตกต่างจากชาวบ้าน ข้อที่ หก ก็คือว่าวิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ คือเว้นขาดจากการ กินอาหารในเวลาวิกาล เว้นขาดจากการประดับตกแต่ง ฟัง ขับประโคม สิ่งต่างๆที่เป็นเถิดเทิงทั้งหลาย แม้แต่การนอนในที่นอนอันสูงใหญ่อันสะดวกสบายจนเกินไปพระก็ไม่แตกก็ไม่มีถ้ามีก็จะไม่แตกต่างจากชาวบ้าน เพราะฉะนั้น สิ่งใดก็ตามที่จะทำให้ตัวเองเป็นคนดูแลง่ายเลี้ยงง่าย อยู่สบายทุกข์ยาก นั่นแหละคือภาระหน้าที่ของพระจะต้องช่วยตัวเองขอเจริญพร
ขอบคุณสำหรับคำถามจากทางบ้านนะครับ ทีนี้ก็ได้เวลาคำถามประจำสัปดาห์แล้วครับคำถามมีอยู่ว่าพระพุทธเจ้านั้นแสดงโอวาทปาติโมกข์ในวันใดครับ ถ้าคุณผู้ชมคิดว่ารู้คำตอบอยากให้ส่งคำตอบมาที่ที่อยู่ที่ปรากฏขึ้นที่หน้าจอนี้นะครับ และคุณผู้ชมอาจจะเป็นหนึ่งในผู้โชคดีที่ได้รับของที่ระลึกจาก wat praram9 กาญจนาภิเษกครับคุณผู้ชมได้ฟังเรื่องราวของบุญกิริยาวัตถุสิบแล้วอาจจะยังฟังไม่ทันหรือฟังไม่เข้าใจนะครับคุณผู้ชมสามารถไปฟังย้อนหลังดูย้อนหลังได้นะครับในรายการของเรานะครับตามลิงก์ YouTube ที่ปรากฏขึ้นที่หน้าจอนะครับแต่คอนเซปต์ใหญ่ใจความก็คือว่าอะไรที่ทำแล้วเรามีความสุข นั่นแหละครับถือว่าเป็นบุญแล้วคุณผู้ชมครับแล้วเจอกันใหม่โอกาสหน้าในรายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาสำหรับวันนี้สวัสดีครับ